สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่าน ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ ไม่ได้ถ่ายน้องพายุ น้องคาจิกิให้ได้รับชมกันเลย มีถ่าย วันที่ 17 นะคะ ถ่ายวันที่ 17 ถ่ายให้ทุกๆท่านได้ดูตอนที่พาน้องพายุกับน้องคาจิกิพาไป รับวัคซีนเข็มแรกนะคะ น้องก็โชคดีนะคะ ได้รับความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ ได้ไปรับวัคซีนเข็มแรกกันมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาน้องเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังมีความ หวาดระแวงนะคะ แล้วก็กลัวกลัวมากๆ ขนาดอยู่กับแม่วามานี่ก็จะ2 เดือนแล้วนะคะ เวลาแม่วาเอา มือนะคะ เข้าล้วงเข้าไปจะจับเขาในกรง ก็ยังหนีนะคะ ยังมีหนีอยู่ดูนะคะ อันนี้น้องคาจิกิ น้องที่จับ ยากมากนะคะ ที่ เราต้องใช้ที่ดักนะคะ ไปดักน้องคาจิกิ น้องพายุเขาก็โชคดีหน่อยนะคะ ไป ตกรถนะคะ ตกรถมาแล้วเขาก็วิ่งเข้าไป ตรงที่บ้านคน แล้วเขาก็จับนะคะ น้องนนท์จับได้ กว่าจะจับได้ก็เลือดโชกเลยนะคะ แม่วาก็ยังโดนน้องกัด ไปด้วยนะคะ ตอนแรกๆน้องจะดุดุมากๆกันเลย แต่ตอนนี้ก็ มีนะคะ เขายังมีความหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ แม่วาก็ เคยนะคะ เคยเอาลองอุ้มน้องนะคะ แค่เดินผ่านไม่กี่ตัวนะคะ น้องก็ดิ้นดิ้นแบบจะหนีนะคะ แม่วาก็คิดแล้วว่าถ้าเอามาไว้รวมกันเยอะๆนี่น้อง ต้องหาทางหนีแน่ๆเลย ก็เลยยังไม่ได้เอาน้องเข้าในบ้านนะคะ นี่ก็ ให้ดูนะคะ ให้ดูบรรยากาศที่น้องอยู่ในกรงนอกบ้านนะคะ มองดูแล้วเขาก็มีความสุขนะคะ เขาก็มีความสุขกันตามประสาพี่น้องเขา กินเก่ง กินเก่งมากๆเลย หยอกล้อกันนะคะ เล่นกัน น้ำหนักขึ้นเยอะเลยนะคะ วันที่เอาไปทำวัคซีน ตอนแรกๆเลยมานะคะ น้องมีอาการป่วย ก็ต้องไปหาหมอนะคะ พาไปหาหมอ วันเว้นวันนะคะ จนอาการตอนนี้น้องดีขึ้น อาการป่วยไม่มีแล้วนะคะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น น้องไม่เครียดนะคะ ถึงจะอยู่ในกรงน้องก็ไม่เครียด แต่ถ้าเอาน้องไปอยู่รวมกับพวกพี่ๆเพื่อนๆรับรองน้องเครียดแน่นอน ก็ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านนะคะ ยังไม่ได้เอาไปรวมกันกับพวกพี่ๆกำลังหาวิธีอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงให้น้องคุ้นเคยกับพวกพี่ๆน้องๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆปรับเลยแบบปุบปับแล้วเดี๋ยวน้อง พยายามหนีแล้วเราก็จะลำบากจะจับเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่คุ้นเคยกับแม่วา ยังไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าจับแล้วก็พยายามลูบเขาก็พยายาม ฝืนนะคะ ฝืน พยายามดิ้นไม่ค่อยให้อุ้มนะคะ ไม่เหมือนน้องพายุ น้องพายุนี่อย่าขี้เล่นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะให้ชมเบื้องหลังกันสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงท้ายคลิปก็รับชมเบื้องหลังน้องนะคะ กว่าจะได้มาอยู่ที่อุ่นๆ มี อาหารอิ่มๆ มีที่นอนสบายนะคะ น้องลำบากมาขนาดไหน ก็ตรงท้ายคลิปนะคะ บางท่าน เพิ่งเข้ามารับชมก็ ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของสองสาวนี่นะคะ ก็ให้รับชมกันนะคะ เจอน้องที่ ข้างๆถังขยะนะคะ คนเขาเอาน้องมาปล่อยนะคะ น้องก็เดินโซซัดโซเซไปหาอะไรกินอยู่แถวข้างๆกองขยะ แล้วก็ไปอาศัยนอนแถวข้างๆป่านะคะ เพราะว่าน้องกลัว ผู้คนก็รถผ่านไปผ่านมาหมาก็เยอะ ผู้คนเขามา คุยนะคะ มาหาขยะพวกเศษพลาสติก เขาก็กลัวนะคะ กลัวทั้งคน กลัวทั้งหมา น้องก็น่าสงสารมากๆเลย แม่วาก็พยายามจะจับน้องนะคะ ก็ไปหาที่ดักมาเอากรง ความโชคดีนะคะ แม่วาดักน้องได้ น้องหิวนะคะ คงจะหิวมากๆ ก็เลยเข้ากรงที่แม่วาเอาไปดักน้องไว้ สภาพตอนนั้นน้อง โอ้โห เป็นอาทิตย์นะคะ ที่อยู่ กองขยะ ใช้ชีวิตที่กองขยะเป็นอาทิตย์จนร่างกายเขา บอบช้ำนะคะ ดูนะคะ น่าสงสารมากๆเลย ก็นี่นะคะที่มาของน้องพายุคาจิกิ แม่วาก็ฝากทุกๆท่านนะคะ ได้โปรดเมตตา รักและสงสารสองสาวน้อยๆนะคะ น้องพายุน้องคาจิกิด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะที่ทุกๆท่านมีให้กับน้องพายุแล้วก็น้องคาจิกิตลอดมานะคะ ขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ให้น้องได้รับวัคซีนเข็มแรก ขอบพระคุณมากๆค่ะ